Hi everybody, welcome to English is Here by Krumos ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ English is Here by Krumos นั่นเองนะคะ รายการภาษาอังกฤษชิคๆง่ายๆนะที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าภาษาอังกฤษนั้นมันไม่ได้ดราม่าอย่างที่คิดเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้ครูมอสเอาอะไรมาฝากกันนะคะสำหรับสิ่งที่ครูมอสเอามาฝากนะคะ เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆ หรือว่านักเรียนนะคะที่ต้องไปสอบ GAT ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ สิ่งที่ครูมอสเอามาฝากกันในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของ idiom นั่นเอง idiom ก็คือสำนวนนั่นเองค่ะ มันจะแทรกอยู่ใน part ที่1นะคะ หรือว่า part แรกของข้อสอบ GAT นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนของ speaking โอเคไหมคะ สำนวนนี้ค่ะคือคำว่า catch a cold นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ catch a cold นะคะcatch a cold นะคะครูมอสอยากให้ทุกคนออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสาม catch a cold นั่นเอง แต่เวลาฝรั่งเขาพูดเนี่ย พูดไวป่ะ พูดไวถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยเขาจะทำเสียงให้มันลิงก์กันไปเลยนะคะคำว่า catch กับคำว่า a นะคะ มันจะรวมกันเป็น catch a โอเคไหม catch กับ a นะคะ รวมกันเป็น catch a ดีมากค่ะ ดังนั้นนะคะคำนี้นะคะมันจะออกเสียงไวๆได้ว่า catch a cold นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ listen carefully ฟังอีกครั้งหนึ่ง catch a cold นะคะ สุดท้ายค่ะ ประโยคนี้นะคะคำนี้พร้อมกันนะคะ พร้อมไหมหนึ่งสองสาม catch a cold นะคะ catch a cold ค่ะ มาดูความหมายดู meaning ของมันดีกว่า ถ้าแปลตรงตัวนะคะ ง่ายมากๆคำว่า catch มันแปลว่า จับ ถูกต้องไหมคะ catch แปลว่าจับ cold คำนี้ง่ายถูกไหมแปลว่าอะไรเนี่ย เย็นนั่นเอง เอ๊ะ พอแปลรวมกันจับเย็นจับอะไรเย็นๆ มัน make sense ไหมเนี่ย ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ฟังไม่รู้เรื่องถูกต้องไหมคะ มันแปลตรงตัวไม่ได้ค่ะ เพราะมันคือ idiom นะคะ หรือว่าคือสำนวนนั่นเอง ครูมอสเฉลยเลยแล้วกันค่ะว่า catch a cold มันแปลว่าเป็นอะไรคะ ดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยให้เดาเป็นอะไรเอ่ย เป็นหวัดนั่นเองค่ะดังนั้น catch a cold แปลว่าเป็นหวัดนะคะ โอเคไหม มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะสำหรับตัวอย่างประโยคที่ครูมอสเตรียมมาให้วันนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ ตั้งใจฟังก่อน โอเคไหมคะ Stay away from her, she's catching a cold. ฟังอีกครั้งนะคะ Stay away from her, she's catching a cold. Stay away แปลว่าอะไรเนี่ย ออกไปไกลๆ อย่ามาใกล้ ถูกต้องไหม เฮ้ย อย่าไปใกล้นางนะ She's catching a cold. นางเนี่ยเป็นหวัด รังเกียจป่ะ รังเกียจมากนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหวัดธรรมดาหรือ H5N1 เนาะแบบนี้ โอเคไหมคะ ประโยคนี้ค่ะ พร้อมกันนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน รอบนี้ถ้าใครไม่ออกเสียงตามเนี่ยครูมอสแช่งให้เพื่อนไม่รักนะ โอเคไหม ดังนั้นนะคะ พร้อมไหม พร้อมนะหนึ่งสองสาม Stay away from her, she's catching a cold.
ไปไกลๆมันเนี่ยนางนี่มันแบบเป็นหวัดอยู่ อย่าเข้าไปใกล้แบบนี้นะคะ ประโยคที่2ค่ะ ตัวอย่างประโยคที่2นะคะของสำนวน catch a cold นะคะ I can't go to class because I am catching a cold อีกครั้งนะคะ ตั้งใจฟังดีๆ I can't go to class because I am catching a cold หนูไปเรียนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทำไมเนี่ย เพราะว่าหนูเนี่ย catch a cold หนูเป็นหวัดอยู่ ดังนั้นประโยคนี้คิดว่าจะได้เอาไปใช้ไหม ชัวร์แน่นอนนะคะ ได้เอาไปใช้แน่นอน ประโยคนี้เอาไปอ้างได้เลย โอเคไหมคะ ประโยคนี้นะ มาถึงตาน้องๆบ้างแล้วนะคะครูมอสอยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ช่วยครูมอสออกเสียงหน่อยนะคะ พร้อมไหมประโยคนี้พร้อมนะ 1 2 3 I can't go to class because I am catching a cold หนูไปเรียนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นหวัดป่วยจริงๆ อย่างนี้โอเคไหมคะสุดท้ายแล้วค่ะสำนวนนะคะที่ครูมอสเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นสำนวนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งคือสำนวนที่คือคำว่า catch a cold นั่นเอง โอเคไหมคะ catch a cold แปลว่าอะไรเอ่ย เป็นหวัดนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้จดจำและนำไปใช้นะคะ Love love ค่ะครูมอส bye.